เปิดเหตุผลที่ทิดสมปองต้องกลับไปบวชอีกครั้ง เป็นคนดังที่ถูกหลายคนให้ความสนใจมากในขณะนี้สำหรับทิดสมปอง ล่าสุดเจ้าตัวเปิดใจ พร้อมเปิดบ้านหรูให้ได้ชม ผ่านทางรายการตีท้ายครัวช่อง 3 ว่าบ้านหรูที่อยู่นี้เป็นของเจ๊ติ๋มทีวีพูเจ้าแม่วงการสื่อบันเทิง เผยเหตุรู้จักผ่านลูกน้องของติ๋มทีวีพูทิดสมปองเล่าว่าไปอัดรายการตอนเป็นพระแซวว่าโทรหาพี่ติ๋มมีห้องให้อยู่ มีออฟฟิศให้ ถ้าเช่าเดือนละ150,000แต่ฟรี ช่วงนี้อยู่ที่นี่บ้าง ต่อไปจะต้องมีโฮมออฟฟิศทำสำนักข่าวแม่ปอง แม่ปองของกินของใช้ แม่ปองเอนเตอร์เทนเมนต์ทำหนังด้วย มดดำคชาภาพิธีกรพาติ๋มทีวีพูเจ้าของบ้าน ย้อนตำนานบ้านสุดหรูที่อดีตมีดาราเข้าออกตลอดเวลา เจ้าแม่สื่อบันเทิงเผย ไม่ได้อยู่มา 18 ปี เผยไม่ได้มีชีวิตมานานมากแล้ว โดนกระแสดิจิตอลทุกคนก็ร้องไห้กันหมด พี่ก็เกือบโดดตึกนะ แต่มีธรรมะตอนหลังหวังว่าจะมาต่อธรรมะให้พี่ ประมูลช่องมา2ช่องหนักมาก พี่ไปอยู่เขาใหญ่มา6 ปีไม่กลับมาเลย ได้รู้ว่าธรรมะเป็นเรื่องธรรมชาติที่ทำให้เราสุขที่แท้จริง ถามว่าไม่มีโอกาสกลับไปบวชอีกแล้ว ทิดสมปองกล่าวว่าหลวงพี่อุเทนวัดท่าไม้ บอกสุดท้ายบั้นปลายก็ต้องกลับไปบวช อาจทำทุกอย่างเคลียร์แล้ว ลูกโตแล้วมีทุกอย่างให้เขาแล้ว ตอบแทนสังคมตามที่ตั้งใจ ผมอาจจะเป็นหลวงตาหลวงปู่แก่ๆเทศสอนคน คิดถึงผ้าเหลืองไหม ทิดสมปองตอบทันทีว่ามากครับ ผมจะแตกต่างจากน้อง เพราะ10 กว่าปีที่แล้วจะสึกตามเพื่อน คนจะด่าว่าไหมผิดหวัง กะจะปิดเฟซทิ้งโทรศัพท์ไปอยู่กับแม่เงียบๆพอเพียง ไม่คิดว่าจะมาเป็นแบบนี้ มีนักข่าว 40-50 คนมารอสัมภาษณ์ ตอนนี้ผมต้องตั้งทีมเซ็นสัญญาทีมทนาย มีคนให้คำแนะนำ เพราะผมไม่รู้เรื่อง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ